สวัสดีจ้า ตา มื้อนี้อยู่ป่ายางคือเก่าจ้า หว่านปุ๋ยจ้าพี่น้อง หว่านปุ๋ยจ้า มาจ้า มาหว่านนำตาจ้า หว่านปุ๋ยแล้วเดี๋ยวจะพาไปเก็บผักเนาะจ้ะ เก็บผักไปกินกับป่นปลาจ้ะ อยู่ไฮ่คือเก่าล่ะจ้า บ่ได้เข้าป่าหาเห็ดเด้อจ้าพี่น้อง ช่วงนี้ยากแฮง ยากนำฝนจ้า บ่แม่นยากดอกหยังดอกจ้า ย่านน้ำท่วมบ้านจ้า อยู่หลังบ้านเต็มจ้า ย่านเพิ่นเข้าในครัวจ้า ของงัวก็สิเต็มเลยจ้าพี่น้อง ก็เลยอันนี้จ้ะ หว่านปุ๋ยแล้วเดี๋ยวยายจะพาไปเก็บผัก เก็บผักไปลวกแลงเนาะจ้ะ อยู่ไฮ่ยางคือเก่าล่ะจ้ะ ชีวิตบ้านๆ จ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เด้อจ้ะ ทั่วละบ่ตา
สอบปุ๋ย
เป็นคลิปก็สิบ่ยาวปานใดล่ะจ้ะพี่น้อง หว่านซ้ำให้เพิ่นอีกจ้ะ ปุ๋ยเหลือจะเลยหว่านซ้ำจ้ะพี่น้อง บ่คือดอกจ้ะ คือจะบ่ได้กินดีละจ้ะมื้อนี้ มาแล้วก็ตั้งอยู่นี่ได้ไปเก็บผัก กินต้ม ไปต้มกินแลงเนาะจ้ะพี่น้อง หรือไปนึ่งใส่ปลากินกับป่นปลาก็แซ่บจ้ะ เป็นผักธรรมชาติจ้ะ อยู่คำ อยู่บึง อยู่ห้วยจ้ะ เดี๋ยวไปลุ้นต่อจ้ะ เก็บผักจ้ะ ต่อจ้ะพี่น้อง เก็บผักจ้ะ ไปลวกจ้ะ ผักธรรมชาติจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็ใบพืชเพิ่นแหละล่ะจ้ะพี่น้อง เอาอันพืชกินพืชแล้วเนาะจ้ะ โอ้ย ยุงก็หลาย ฝนก็สิตกมาอีกแล้วจ้ะ จะได้เกี่ยวหญ้าไปงัวคือเก่าแล้วจ้ะมื้อนี้ เก็บผักแล้วก็เกี่ยวหญ้า เฮ็ดหลายเวียกจ้ะพี่น้อง เก็บพอแต่ได้กินได้อยากจ้ะ แล้วจ้ะ บ่เก็บหลายคือเก่าดอกจ้ะ อุ้ย ยุงเบื่อ ผักหลายๆ จ้ะ ผักกูด แต่ว่ายามฝนเพิ่นก็ บางคนเพิ่นก็บ่มักเนาะจ้ะ ยายก็เก็บไปลวก คือจั่งแซ่บอยู่เด้อล่ะจ้ะพี่น้อง ลวกกินกับป่นปลา ลวกจิ้มน้ำพริกก็แซ่บจ้ะ ข้างไฮ่คือเก่าแล้วจ้ะ เสียงฝนบ่ตา ฮะ บ่ ว่าแต่เสียงฝนจะตกดีแฮงจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ยายอันก็บ่ทันได้ไปยามตุ่มยามไส้อยู่นาเด้อจ้ะ มื้อพอละยายจักสิไปยามตุ่ม ยากจ้ะ มื้อนี้ยากแฮง จักสิเฮ็ดหยังจ้ะ เตี้ยพี่น้องปงหลายหลายเด้อจ้ะพี่น้อง พออยากก็มาเก็บได้เด้อจ้ะ ผักธรรมชาติจ้ะผักเกิดเองจ้ะ บ่แม่นผักปลูกจ้ะ พี่น้องเพิ่นพวกเพิ่นดูพวกเพิ่นขยันเนาะจ้ะเพิ่นก็เก็บไปขายตามตลาดนะจ้ะก็พอได้ขายอยู่แล้วจ้ะพี่น้อง แต่ยายบ่เก็บไปขายดอกจ้ะยายเก็บไปกินพอแต่ลวกจ้ะ เก็บเอาจักกำก็พอแล้วล่ะจ้ะเพราะว่าอัน เก็บไปหลายก็กินบ่เบิดก็ถิ่มเนาะจ้ะเจ้าพอแต่ได้กินได้อยากจ้ะ เมื่อวานปุ๋ยยางจ้ะพี่น้อง อันบ่ทันได้ใส่พ่อเทื่อจ้ะ กำลังใส่รอบแรกจ้ะปีนี้ ขอบ สับสนนำเงินเนาะจ้ะพี่น้องเลยบ่มีเงินสิซื้อใส่ <laughs> เพิ่งใส่จ้ะ ใส่ก็ใส่บ่หลายดอกจ้ะใส่สี่สอบจ้ะพี่น้องใส่ยอมๆเบา เพราะว่ายางเพิ่นบ่หลายจ้ะให้นี่อัน500ต้นจ้ะ ก็เลยใส่หาสอบเนาะจ้ะให้ทั้งในก็ใส่แล้วล่ะจ้ะพี่น้องให้ใน ก็ใส่สี่สอบจ้ะ ใส่สี่สอบหาสอบแล้วจ้ะ พี่น้องอยู่ คือจะบ่คือดอกจ้ะพี่น้องมื้อนี้ฝนตกดีแฮง กรีดยางซุมื้อนี่ก็ระวังเด้อจ้ะพี่น้อง เจ้าของเพิ่นหลายจ้ะ ยายกรีดยางได้มาเผาเด้อจ้ะพี่น้อง มีมื้อหนึ่งเพิ่นเข้ามากลางไร่เนาะจ้ะ ยายบ่เห็น เพิ่นย่างมาเลาะเพิ่นก็เลยเข้ามาถามว่าเพิ่นเห็นอันไผ ยายกรีดกับตากรีดเพิ่นก็ย่างเข้ามาถามว่า เพิ่นหลงป่า สิหลงป่าจั่งใดเนาะจ้ะพี่น้องเข้ามาในป่ายางยายว่า ระวังแหน่เด้อจ้ะพวกได้กรีดยางก็ได้จ้ะพี่น้องระวังยางเสียจ้ะได้ยินข่าวหลายเลยจ้ะว่ายางมันเสียเนาะจ้ะ เขามาถามว่าบ่ฮู้ทางไปอันบอกทางแหน่เพิ่นว่า หลงทางจะได้เนาะจ้ะ จะเข้ามาในไฮ่ยางเพิ่นนะ ยายก็บ่ฮู้ว่าทางนี้มันบ่มีหนทาง ทางดอก ก็บอกไปทางนอก ยายว่า บอกเพิ่น บอกออกไปทางนอก เพิ่นก็ย่างตัดออกไปนำป่ายางเลยจ้ะพี่น้อง ตา เก็บบัวมาพี่ บ่ต้องเอาหลายแฮง กำหนึ่งก็พอแล้ว ย้านกินบ่เบิด มื้อหน้าจั่งเก็บใหม่เนาะจ้ะ เก็บไปหลายก็กินบ่เบิด เสียดายของ ใบพี่น้องเพิ่นมาเก็บเอาไปต้ม ปงหลายเบิดเท่านั้นจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะ ยายสิใส่เบิ่งพุ้นจ้ะ แม่นเบิดได้จ้ะ ยอดพุ้นจ้ะ แต่ว่าเป็นผักกูดแดง บ่แม่นผักกูดขาวเนาะจ้ะ เก็บมาจ้ะ เดี๋ยวพอละส่ำนั้น ยายว่า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะ สรุปผลงานกะส่ำนี้ละจ้ะ กะสิว่านี่ยายบ่เอาหลาย ยกเบิ่งในตา คลิปนี้เท่านี้ละจ้า สวัสดีจ้า